โครงการดรุณวิทยาสุขภาพดี OrigiNAN
ประเด็นที่ต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพ หนึ่ง นักเรียนมีภาวะอ้วน น้ำหนักเกินเกณฑ์ร้อยละยี่สิบเอ็ด โรงเรียนจึงสร้างนักเรียนแกนนำเพื่อสื่อสารสุขภาพ สร้างกระบวนการมีส่วนร่วม และการนำความรู้ไปขยายผลทั้งในโรงเรียนและเครือข่าย เพื่อให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การมีสุขภาวะที่ดี และการรู้เท่าทันสื่อ สอง การนำวิถีชีวิต ภูมิปัญญา ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นของจังหวัดน่าน เชื่อมโยงหลักสามอ สู่การพัฒนาเมนูชูสุขภาพ สื่อนวัตกรรม และกิจกรรมสร้างสรรค์โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อสุขภาพค่ะ
โครงการดรุณวิทยาสุขภาพดี OrigiNAN มีกิจกรรมพญาบะเก่า กำกิ่นมะเก่า ออกแหงแป่งฮักมะเก่า และกาดม่วนใจมะเก่า โดยบูรณาการกับการเรียนการสอนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอดแทรกวัฒนธรรมประเพณีน่านแบบดั้งเดิม ซึ่งนักเรียนแกนนำสร้างสรรค์สุขภาพ จัดทำในรูปแบบบทบาทสมมุติ แรลลี่ ดรุณวิทยาสุขภาพดี OrigiNAN ในตอนเสาะหาเจ้าเมืองใหม่ ลวกดีมีแหงแปงฮัก
ยินดีต้อนรับสู่โครงการดรุณวิทยาสุขภาพดี OrigiNAN ที่ผสมผสานวิถีชีวิต ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวน่านนำพาสุขภาพดีสู่ชุมชน ฟ้อนล่องน่านเป็นศิลปะการร่ายรำที่สะท้อนวิถีชีวิตและศรัทธาของชาวน่านโบราณ ในโครงการนี้เราได้นำฟ้อนล่องน่านมาปรับเป็นท่าออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพให้นักเรียนและชุมชน ในโครงการนี้นักเรียนจะได้รับการคัดกรองสุขภาพด้วยเครื่องชั่งมะเก่าเพื่อประเมินดัชนีมวลกายและรับตุงก้าคิงเพื่อเสริมดวงสุขภาพเปรียบเสมือนสมุดบันทึกสุขภาพและยังมีกรวยดอกปากนกแก้วที่มีคำกลอนความรู้เกี่ยวกับอาหารโภชนาการและมีการเสริมดวงแก้กรรมด้วยการออกกำลังกายซึ่งก่อนจะมีการประลองมีการให้ขวัญกำลังใจโดยการดื่มอ้อพญาเพื่อทำอะไรจะได้ลุล่วงสำเร็จ ด่านพญามะเก่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่นักเรียนจะได้ฝึกคิดวิเคราะห์โภชนาการในอาหารพื้นเมือง ปิ่นโตมะเก่าบอกเล่าผักพื้นบ้านอาหารพื้นเมือง ด่านยอดนักสู้แห่งขุนเขาใช้หุ่นยนต์กว่างทั้งแบบคีบและแบบดีดบล็อกตามสีไฟจราจรในการแยกขนมกรุบกรอบซึ่งกิจกรรมดังกล่าวสร้างสำนึกในการเลือกกินอาหารเพื่อสุขภาพ ที่ด่านกำกินมะเก่าจะมีกำกินเจ้าเมืองคือแกงสนัดและน้ำดื่มสมุนไพรมะไฟจีนและแอบปลา มีการจัดเมนูสุขภาพจากสมุนไพรพื้นบ้านสร้างพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ลดหวานมันเค็มเพิ่มผักและผลไม้
ออกมาแล้วครับเจ้าแม่ซูโม่เจ้าแม่สมาสุสีดูดีสุสีดูดีกันออกมาเจ้าแม่ซูโม่จี้จี้จี้
ออกแห่งแปงฮักมะเก่านำนักเรียนสู่ด่านกิจกรรมที่เน้นการออกกำลังกายจักรยานขาไถเรือสเก็ตบอร์ดเครื่องออกกำลังจากอุปกรณ์ปั่นฝ้ายและสามล้อผ่อวิถีน่านพร้อมเรียนรู้การเลือกอาหารที่มีโภชนาการดี ในนิทรรศการกาดม่วนใจมะเก่านักเรียนได้นำเสนอผลงานที่สะท้อนถึงการเรียนรู้ด้านสุขภาพโภชนาการและการสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีในโรงเรียนและชุมชน
คุณแม่ก็ดีใจที่ลูกได้กินอาหารที่ดีและได้ออกกำลังกายแล้วมีความสุขค่ะ
ขอบคุณทางโรงเรียนนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆทำให้ลูกผมอยากมาโรงเรียนทุกวัน และมีสุขภาพที่แข็งแรง
ผมเป็นนักเรียนแกนนำสื่อสร้างสรรค์ ได้เรียนรู้หลักสามอและบอกต่อความรู้ให้กับน้องๆและผู้ปกครอง ให้เลือกรับประทานอาหารที่ลดหวาน มัน เค็ม เพิ่มผักผลไม้ และการออกกำลังกายให้มีสุขภาพที่ดีครับ
ขอขอบพระคุณ แผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรม เสริมสร้างสุขภาพสสส ที่ได้จัดโครงการนี้ทำให้นักเรียนได้ร่วมกันผลิตสื่อนวัตกรรม มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การเรียนรู้เรื่องอาหาร โภชนาการ และการออกกำลังกาย ที่บูรณาการ ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีของจังหวัดน่าน นักเรียนเกิดความสนุกสนาน และมีสุขภาพดีแข็งแรง
โครงการดรุณวิทยาสุขภาพดี OrigiNAN ได้สร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน ส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหาร การออกกำลังกาย และการดูแลสุขภาวะที่ดี มีภาวะอ้วนน้ำหนักเกินเกณฑ์ ลดลง ครู นักเรียนมีความรู้และสามารถปฏิบัติตนเกี่ยวกับโภชนาการสมวัย และการออกกำลังกาย สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เป็นนักสื่อสารสุขภาพที่ดี นำความรู้ขยายผลทั้งในโรงเรียนและเครือข่าย มีเมนูชูสุขภาพ มีสื่อนวัตกรรมและกิจกรรมสร้างสรรค์จากกระบวนการมีส่วนร่วม ซึ่งจากผลการดำเนินงาน นำพานักเรียน ครู ผู้ปกครองและชุมชน สู่สุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน